กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในเกม LINE Rangers กันอีกแล้วนะครับ หลังจากหายไปนานมากนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น LINE Rangers ก็ part ที่แล้วเราได้สุ่มกาชาไป ตอนนั้นผมก็เลเวล Super Master สามสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ผมก็นี่นะครับ Ultra Master เลเวล สิบเจ็ด แล้ว แถมได้ตัวละครมาใหม่ก็เยอะอยู่นะครับ ก็ไปดูนะครับ อาจจะรอแป๊บนึงนะครับ แต่ตัวละครใหม่ก็เยอะนะครับ วันนี้เรามีภารกิจเล่น สเตจหลักนะครับ สเตจหลักที่โหดนะครับ อาจจะนานแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ได้ไหมก็ โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวเก่าแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็รถเข็นหานะครับ และที่สำคัญผมอัพเป็น Super Master แล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับ ผมก็จะเล่นทีมเป็นทีมหลักเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมได้สร้างคิวไปเมื่อไม่นาน ใครอยากจะเข้าเข้ามานะครับ หนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอเค ไปสเตจหลักกันเลยนะครับ เดี๋ยวมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนาน ก็กลัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะเหงาก็เลยจัดมาเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ ไปกันเลยครับ โอเค กดเลยนะครับ ปล่อยมานะ ปล่อยมา ปล่อยมาเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับ ประมาณเรื่อยๆเลยนะครับ อาจจะมีกระตุกเล็กๆน้อยๆนะครับ เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ ขออนุญาตลดเสียงนิดนึง โอเคครับแต่ก็ไม่รู้เมื่อพี่ๆน้องๆจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ เราจะไปด่านต่อไปกันเลย กดต่อไปเลยนะครับ กดผิด โอเค ปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยไปเลยนะครับปล่อยไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอมันได้พอดีเราก็ค่อยอัพแร่นะครับ เอาให้ ถ้าเราคิดว่า ศัตรูไม่สามารถเข้ามาทำลายป้อมเราได้เราก็นั่นแหละครับ อัพแร่ไปเรื่อยๆตอนนี้โอเคมีตัวดันละก็อัพแร่ไปเรื่อยๆนะ อย่างที่บอกนะครับผมเป็นมือใหม่ก็อาจจะไม่เก่ง มากมายนะครับ แต่ก็ พัฒนาฝีมือผมจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ กดมาเรื่อยๆนะครับ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเราอัพแร่ได้ประมาณเลเวลสี่เลเวลห้าประมาณนี้นะครับเราก็ ถ้าเราจำเป็นไม่ต้องอัพอีกก็ได้นะครับเรากดตัวละครไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าเลเวลสี่เลเวลห้าเนี่ยแร่มันจะเริ่มขึ้นมาเยอะแล้ว เราก็สามารถที่จะกดตัวละครได้เลยนะครับ นะครับ แตกไปหนึ่งนะครับ ก็ ด่านต่อไปกันเลยครับ กดต่อไปเลยนะครับ ก็ โอ้โหกดผิด กดผิดต้องขอโทษด้วยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับใน ไอ ดี ไลน์ ผมไม่มีใครเลยเนี่ยไม่มีเพื่อน ที่เลเวลมากๆนะครับก็ถ้าใคร สนใจก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยว นะครับ ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปเลยก็ ไม่งั้นผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ผมไว้ ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ใครสนใจที่ อยากจะให้ผมแอดเป็นเพื่อนก็ นั่นแหละคอมเมนต์มาเลยครับ ไอ ดี ไลน์ เพราะตอนนี้เพื่อนผมไม่มีใครเลยนะครับ ผิดอีกแล้ว ไปกันต่อเลยนะครับ กดมาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เอาตัวกันป้อมก่อนนะครับ ตอนนี้เริ่มสู้ไม่ไหวละ เราก็ปล่อยมาเรื่อยๆ เรา เราอย่าไปนั่นนะครับ ปล่อยมาเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคสวย ไป ขีปนาวุธ โอเค ไป นะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆเลยนะครับ ปล่อยไปแล้วก็อัพแร่เลยนะครับ น่าจะไม่ทันละ ได้ ได้อยู่นะ ไปไปอีกนะครับ มันก็เริ่ม ถ้าเราเล่นเรื่อยๆด่านก็เริ่มจะโหด โหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ แตกไปอีกหนึ่งนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ชอบ ชอบเผลอกดเพื่อนสนิทครับ ปล่อยมาเรื่อยๆอย่างที่บอกนะครับ โอเคจะแตกไหม ยังไม่แตกนะครับ ปล่อยมาเรื่อยๆ โอเค แตกไปอีกแล้วนะครับ กดต่อไป ถ้าคิดจะเล่นต่อไปก็กดต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องออกไปกดใหม่นะครับ กดต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ชอบเผลอ ต้องขอโทษเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็น่าจะใกล้ถึงด่านบอสละ อย่างที่บอกนะครับ ไอ ดี ผมก็ยังไม่โหดมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอเล่นได้นะครับ โอเค ไป จะแตกไม่แตก ไม่แตกนะครับ กดไปเรื่อยนะครับ ก็จะบอกว่าถ้าระยะใกล้นะครับ ก็ใครที่ยังคิดว่ารหัสตัวเองยังอ่อน ก็ไม่ถือไม่ได้ถือว่าอ่อนมากก็ เรารีบเราอย่าเพิ่งอัพแน่นะครับ เราจงปล่อยตัวละครไปก่อนนะครับ ปล่อยตัวละครไว้ดันก่อนนะครับ ไปเรื่อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ใกล้ถึงงานบอสยังวะ โอ้ยจาก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเราเล่นตอนนี้เราเล่นมาเจ็ดด่านแล้วนะครับ ก็อีกไกลนะถึงจะกว่าจะถึงด่านบอส โอเค ก็อาจจะเล่นตอนนี้เป็นตาสุดท้ายเลยนะครับ ปล่อยมาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ นี่ก็ระยะยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปล่อยมาก่อน ปล่อยมา ปล่อยมาเรื่อยๆนะครับ อาวุธนะครับ โอเค สวย โอเค แตกไม่แตก แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ตกลงก็เราเล่นมาแปดเก้าด่านแล้วนะครับ โอเค เราไปเท่านี้ก่อน ก็ อี พี หน้าก็จะเล่น พี วี พี นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าใครที่จะ ให้แอด ไอ ดี ไลน์ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยผมก็จะมาแอดนะครับ นี่นะครับ ก็ผมก็จะเล่นเซตนี้ ไปนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ช่องของผมนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย